โอ้ยมายังเราเบิกบอก อุ้ยจะลิ้นแห้งแต่ว่าแกน ฮะ จะลิ้นแห้งเห็นไหม มันจะเอามันอยู่บ่ได้นี่ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ้ง เอาเบิ้งกัน
แท้ของแท้
อึบอ่าอึบอ่า เอ้ย
นั่นละนั่นละ
ปุ่นโอ้ย
ติดตามหากันตัวนี้ละ
โอ้ย มันคนมาจนเจ็บเว้ย จนมาจนเจ็บขา เฮ้ย นี่บ่ตัวตามหา
นั่นละนั่นละ
อือเบิ้ง อ้าอุปะ อื้อจ้า ปลาบึกบน
ปลาบึกครับปลาบึก
ไหนจนไหนเว้ย
โตถือว่ามาคืนนั้นพี่กาย
แม่นบ่ โอ้ย โอ้ย นี่ที่ไหนเงียงมั้ง โอ้ย
พักไปเนาะ
ย้อนไปสูงไหนเลย อือของกัน
ออกไปหัน
จะโตแล้วนะมั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกรอบนี่หก ปลาร่วมปลาร่วมพี่น้องปลาร่วม บึก กระโห่น้อย นินนินนิน นวลจันทร์ ปลาอีกำอีตุ นี่ครับ
โอ้ยน้องเนี่ยมันตอบมันสิติดไง
เออปลาอีกำ
โอ้โอ้
นะ นี่ที่ลาบแซบพี่น้องนี่ นี่มา ลงไปตัวนี้ล่อเพิ่นไงครับนี่ ล่อไงกับลาบแซบ บ่ไงกับกลาง เงี้ยว
ออกแล้ว
เอ้ย ฝ่ามือฝ่ามือ ของแท้ นี่ครับปลาจีน ปลาจีนของแท้อ้าตึกตึกตึก นั่น ประเทศจีนเป็นแนวไหนก็เป็นแนวนี้ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ ไอ้ เมนูมือนี้แล้วมือนี้ ตามหาคนนี้ครับ สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว นี่พี่น้องล่างคนก่อนครับ นี่ปลาบึกครับ บึกของแท้ นี่ ประมาณนี้ครับ เอ้ยของแท้ของแท้ เมนูมือนี้ครับนี่ นี่ ไม่ห้อยเสือกเอาคืองัวหน่อยนี่ครับ มาทาน